ทุกคนจะคิดว่าเงินคือที่สุดละฉันยอมแลกเวลาทุกอย่างกับเงินยอมแลกความสุขสุขภาพกับเงินแล้วดีคำนี้แต่ความจริงแล้วถามว่าเงินมันแพงกว่าสุขภาพหรือเปล่าเงินแพงกว่าครอบครัวหรือเปล่าผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นผมเชื่อในอนาคตจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่รวยเร็วมากๆแต่สิ่งที่เขาต้องมีอันหนึ่งอ่ะคือ
อืม อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk x สิบ นะครับรายการที่เพียงแค่คุณได้ดูและฟังคุณก็จะได้รับพลังคูณสิบนะฮะวันนี้ผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นบุคคลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักกันดีนะฮะเพราะว่าเขาโด่งดังมากๆใน YouTube แล้วก็เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของการลงทุนด้วยนะฮะนั่นก็คือคุณชัชวาลย์ วัฒนโชติหรือว่าคุณคิมจากช่อง Kim Property Life นั่นเองครับ อยากให้คุณคิมแนะนำตัวเองก่อนเลยแล้วกันนะให้เพื่อนๆได้รู้จักกันครับว่าคุณคิมทำอะไรอยู่บ้างฮะ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมนะฮะก็เป็นนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เรื่องของเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้านการลงทุนด้วยนะครับมีเพจมีช่องที่ชื่อว่า Kim Property Live อันนี้ผู้ติดตามประมาณ แปดแสนห้าหมื่น คนครับผม
ไหนๆรายการนี้นะมันเป็นรายการที่เราเฉลิมฉลองที่ Creative Talk เนี่ยมาถึงสิบปีแล้วนะ
ครับ
ทีนี้อยากจะรู้ว่าคุณคิมเนี่ยมีของหรือมีอะไรบ้างที่เราพกติดตัวไปทุกๆวันเนี่ยที่แบบว่าขาดไม่ได้เลยสิบอย่างมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเอาจริงๆก็เครื่องใช้ประจำตัวเนี่ยหลายคนก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าถามผมนะทุกอย่างก็ขาดได้พี่
อืม
นะครับพอขาดไปเดี๋ยวอาจจะหากลับมาใหม่ได้แต่มีสิ่งหนึ่งในชีวิตของผมที่ขาดไม่ได้เลย นะครับนั่นคือภรรยาของผมเอง
อ่าขยายนิดนึงทำไมแบบโหถึงต้องแบบภรรยาคนนี้เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
ผมคิดว่าคนคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็เบื้องหลังของความสำเร็จของผู้ชายคนหนึ่งก็ต้องมีผู้หญิงอยู่หลังบ้านอยู่แล้วอย่างของผมเองเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราลองวิ่งไล่ตามมันสักอย่างหนึ่งเราก็ต้องทิ้งอะไรบางอย่างที่อาจจะจำเป็นน้อยหรือไม่จำเป็นอย่างเช่นเรื่องส่วนตัวเรื่องนู่นเรื่องนี่ที่เราต้องคิดอ่ะถ้าเรามีหลังบ้านที่เข้มแข็งนะครับ
อืม อืม
แน่นๆเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะ ดูแลผู้นี้ได้และอุ่นใจเวลาเราอุ่นใจอะไรบางอย่างเราจะไปข้างหน้าได้อย่าง เต็มที่มากขึ้นเราจะห่วงหลังน้อยลงเราจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นผมรู้สึกว่าเวลาที่เรายิ่งโด่งดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะคนจะเอามาเอาใจเรามากขึ้น
อืม
เข้าถึงเรามากขึ้นอวยเรามากขึ้นแต่จะมีอยู่คนเดียวที่ด่าเราครับพี่
อืม <laughs> นั่นก็คือภรรยานั่นเอง
ภรรยานั่นเองนะครับแล้วผมเชื่อว่าเขาหวังดีแหละทำให้เราแบบไม่ออกนอกลู่นอกทาง
อ่า
แต่สิ่งที่บอกว่าถ้าสมมติวันนี้ผมเสียอะไรไปมาแต่ถ้ามีภรรยาก็เอากลับมาคืนได้หมดนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าพาย้อนกลับไปสักสิบปีนะที่ผ่านมานะมันมีปีไหนบ้างที่คุณคิมรู้สึกว่ามันเป็นปีที่พิเศษมากๆสำหรับคุณคิม
จริงสิบปีนี้เป็นอะไรที่ประจวบเหมาะพอดีครับพี่เก่งพอดีผมเริ่มทำอสังหาน่าจะสิบปีที่แล้ว
อ๋อเหรอพอดีเลย
ใช่ใช่ครับเริ่มจากการลงทุนซื้อคอนโด
อืม
ประมาณสิบห้องนะครับที่พัทยาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ติดหนี้หลักประมาณสามสิบล้าน
โอ้โห
เป็นปีนี่คือเริ่มต้นสังหาเริ่มต้นก็วิบัติแล้วนะฮะแล้วก็โดนรัฐประหารประมาณนั้นช่วงนั้นพอดีนะครับก็ย้อนกลับไปก็จะประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผู้เช่าผมเนี่ยก็
เออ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  ฮะ เออ ฮะ ฮะ
ออกออกหมดเลยนะครับมันก็ทำให้เกิดความว้าเหว่เหวว้าอยู่พอสมควรแล้วก็ต้องผ่อนต่อเดือนเนี่ยหลักหลายแสนต่อเดือนเราก็เพิ่งเรียนจบอายุยี่สิบห้า
อืม
ค่อนข้างเครียดอยู่เหมือนกันแต่สิ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เอาตัวรอดเวลาที่เกิดปัญหาใหญ่ๆทุกครั้งเนี่ยเราจะเก่งขึ้นจะเข้มแข็งขึ้นแต่เงินจะหายไปเยอะมากนะครับแต่มันจะเก่งขึ้นมากๆซึ่งในรอบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึก
อืม
ได้เรียนรู้อีกเยอะแล้วก็ได้แบบว่าผ่านอุปสรรคเยอะคือช่วงคริปโต
อ่าคริปโต
เป็นช่วงที่กระแส
ฮะ
แรงมากนะครับโอเคจริงอยู่ว่าในวงการคริปโตเนี่ยราคามันก็รูดลงที่คุณเห็นเนาะหรือว่ามีคำที่ถกเถียงกันอย่างมากมายนะผมโดนด่าเยอะมากมายแต่ว่าบางอย่างมันได้เกิดขึ้นไปแล้วผมได้เรียนรู้ได้เติบโตขึ้นแล้วก็ได้สร้างอะไรบางอย่างให้กับประเทศไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อืม
ก็เลยเชิญชวนว่าวันไหนที่วิกฤตนั้นน่ะเป็นการที่เราได้เติบโตมหาศาล
อืม
แต่เงินจะไม่ค่อยมีแต่หลังจากวิกฤตทุกครั้งอะครับเราจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้เริ่มได้บทเรียนเริ่มเติบโตขึ้นแล้วก็เริ่มมีเงินเข้ามาเข้ามาครับผม
อืม ทีนี้อยากให้คุณคิมยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่าจังหวะการลงทุนของคุณคิมเนี่ยในแต่ละช่วงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube การลงทุนอสังหาอะไรเงี้ย มันมันเริ่มจากตรงไหนยังไงมันมีอะไรที่ทำให้เราต้องตัดสินใจแบบนั้น
หากพูดถึงการลงทุนเนี่ยมันมีหลักคิดง่ายๆครับพี่เก่งก็คือซื้อ ให้ถูกแล้วขายให้แพง
อืม
มันมีแค่นี้เลยครับซื้อให้ถูกหมายความว่าไงมันจะมีราคากับมูลค่าอยู่คุณต้องซื้อสิ่งที่มูลค่าสูงแต่ราคาถูก
อืม
อันมาจากว่าคนไม่ชอบมันหรือคนไม่เห็นค่าอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วคุณมาปัดฝุ่นแล้วให้ขายราคาแพง เราจะเรียกว่าการ arbitrage ก็คือการปรับน้ำเช่นเราเห็นถ่านหินที่นี่ราคาถูกใช่ไหมฮะแต่ถ่านหินอีกประเทศนึงราคาแพง
อ่า อ่า
เราแค่เอาถ่านหินราคาถูกไปขายราคาแพง
อืม
มันก็จะทำการปรับน้ำถ่านหินสองที่ก็จะเริ่มราคาเท่ากัน
อ่า
เนี่ยเราโดนทำทำได้ที่แค่นี้นะครับการ
ฮะ
arbitrage ดังนั้นเนี่ยคำถามเราต้องถามว่า อะไรที่กำลังราคาถูกอยู่
อืม
อะไรที่กำลังราคาแพง ราคาถูกแพงเกิดจากอะไรอย่างแรกเกิดจากคน
อืม
sentiment หรือคนอารมณ์ให้ราคากับมันถ้าวันนี้คนทุกคนบอกว่าดีแพงแน่นอน
อ่าโอเค
ทุกคนบอกว่าไม่ไม่ดีหรือยังไม่เห็นค่าอันนี้อาจจะราคาถูก
อืม
ต้องประเมินให้กับว่าอะไรที่ถูกแพงยกอย่างเช่นครับผมว่าทุกคนส่วนใหญ่จะติดเรื่องของราคากับเงิน
ฮะ
ทุกคนจะคิดว่าเงินคือที่สุดละฉันยอมแลกเวลาทุกอย่างกับเงินฉันยอมแลกครอบครัวเพื่อนกับเงิน
อืม
ยอมแลกความสุขสุขภาพกับเงินแล้วนี่คำนี้แต่ความจริงแล้วถามว่าเงินมันแพงกว่าสุขภาพหรือเปล่า เงินแพงกว่าเพื่อนหรือเปล่าเงินแพงกว่าครอบครัวหรือเปล่า
อ่า
ผมคิดว่าไม่ใช่อย่างนั้นแต่เรารู้เลยว่าอะไรมันแพงกว่าและอะไรที่มีค่าจริงอยู่ว่ามันไม่ได้มีราคาบอกเหมือนกับ price tag ก็คือมีป้ายแปะราคาเนี่ย
อ่า
เราเลยประเมินได้อ้าวดอกไม้นี่หนึ่งร้อย
อ่า
แต่เพราะชีวิตจริงเนี่ยความสัมพันธ์คุณไม่มีราคาบอก
อืม
ลูกคุณครอบครัวคุณหรือว่าสุขภาพไม่ได้มีป้ายบอกว่าราคาเท่าไหร่คุณก็เลยไม่รู้จริงๆว่าคุณกำลังใช้สิ่งที่แพงกว่าและสิ่งที่ถูกกว่าหรือเปล่า
สุขภาพก็ไม่ได้บอก อ่า อ่า
ถ้าพูดถึงตอนที่ผมทำ YouTube อะยอดวิวเนี่ยยอดเงินใน YouTube เนี่ยผมไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ผมสิ่งว่าทำไม YouTube ให้สิ่งที่มากกว่าเงินได้ยังไงผมคิดว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินใน YouTube ก็คือความเชื่อของคนยิ่งคนเชื่อเรามากแค่ไหนราคาก็มากขึ้นเท่านั้นคือการลงทุนเนี่ยไม่แปลว่าพอคุณเห็นสิ่งหนึ่งที่มีมูลค่าต่ำแล้วอะคุณจะเอามาขายได้แพงนะคุณต้องนึกว่าสิ่งนี้มันเอาทำอะไรถึงได้แพง
อืม
อ่ะสมมติเอาแร่แร่หนึ่งมาขายเป็นก้อนหินก็ได้แค่นี้
อืม
เอาแร่นี้เอามาแปรรูปเป็นเหล็กสักอย่างหนึ่งมันขายได้ราคาหนึ่งแปลว่าคุณต้องมีความสามารถในการแปรรูปมันด้วยเนี่ยถ้าคุณใน YouTube คือผมคิดว่าความเชื่อคนมีราคาแพง
เออ อืม ครับ
ความศรัทธาความ trust อะไรเงี้ยมันราคาแพงมากและที่เป็นเรื่องเงินน่ะ พี่เก่งดิเราต้องเชื่อคนคนหนึ่งเรื่องเงินแค่ไหนอ่ะถึงจะยอม
อืม เออเงินของเราเราถึงจะต้องเชื่อเขานะอืม
ใช่แค่ไหนแล้วผมว่าเรื่องเงินเป็นราคาแพงผมเคยเห็นคนสิงคโปร์คนหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้ตอนผมล้มล้มแค่ไหนผมกลับขึ้นมารวยได้เพราะวันนี้ผมพูดไปปุ๊บเนี่ยมีคนให้ผมลงทุนผมก็เลยกลับขึ้นได้ทุกครั้งต่อให้ผมจะเจ๊งกี่ครั้งก็ตามอันนั้นถ้าถามถึงคนทั่วไปนักลงทุนอ่ะผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าไม่ใช่ลงทุนได้แค่หุ้นอสังหาเวลาไม่ใช่เงินเหรอคุณเอาว่าเวลาของคุณกับเงินแพงกันนะต้องลองตีละ
อืม
price tag แล้วใส่ป้ายได้ดิ
เออ
เวลาคุณนะเท่าไหร่ถ้าคุณ spend กับเรื่องนี้คุณได้กลับมาเท่าไหร่คุณ spend กับเพื่อนได้ได้กลับมาเท่านี้อ่ะคุณเนี่ยเอาความสัมพันธ์เพื่อนคุณราคาเท่าไหร่
อืม
เพื่อนคนนี้กับคนนี้ราคาไม่เท่ากันเลยนะ
เออใช่
อ่ะเพื่อนดีอาจจะ
อ่า
กำไรอ่ะอ่ะคุ้มให้เวลาชั่วโมงนึงกับเพื่อนที่ดีเฮ้ยกำไรผมไปมากกว่า
อืม อ่า
ให้เวลาชั่วโมงกับเพื่อนที่ไม่ดีโอ้โหขาดทุนก็มี
เออจริง
อย่างเงี้ยเราต้องประเมินถูกว่าและอะไรราคาเท่าไหร่ถ้าคุณลงทุนนะสมองคุณจะเริ่มตีแล้วทุกอย่างมีราคาหมด
อืม
ชีวิตคุณมีราคาเท่าไหร่
ทุกอย่างรอบตัวเรานะในชีวิตเรานะเออเราไปเจอกับใครเราให้เวลากับใครเราทำอะไรนะเออทุกอย่างมันมีราคาหมด
ใช่ และยิ่งคุณลงทุนเวลาคุณได้ถูกที่มากเท่าไหร่ไปเรื่อยๆพี่ คุณจะยิ่งกำไรมากขนาดนั้นและคุณจะเติบโตได้เร็วกว่าอื่นมหาศาล
ทีนี้ถ้าเกิดว่าคนที่ฟังอยู่อะฮะเขาอยากจะเริ่มลงทุนนะเออคุณคิมอยากจะแนะนำให้เขาลงทุนอะไรกับชีวิตเขาบ้างตอนนี้
ผมเชื่อในอนาคตจะมีเด็กรุ่นใหม่ที่รวยเร็วมากๆแต่สิ่งที่เขาต้องมีอันหนึ่งอ่ะคือความคิดสร้างสรรค์ความ creativity
อืม
เพราะว่าบนโลกที่น่าเบื่อพี่บนโลกที่เป็นคนอย่างผมอ่ะไอ้คนอย่างผมมีเยอะที่ตั้งใจทำงานน่าเบื่อเนี่ย ใช้พลังความถึกเนี่ยแต่มันน่าเบื่อ
อืม
พอเราต้องการหาที่มันสร้างสรรค์จุดประกายหรือว่าแตกต่างแล้วผมคิดว่าอันนี้คือ asset คิดเล่นๆครับมันมี ร้านชาบูที่หนึ่งในจีน
อืม
เป็นร้านชาบูหน้าใหม่เลยนะ แต่ปัจจุบันน่ะร้านชาบูร้านนี้เป็นอันดับสองของจีนครับเจ้าของอายุแค่สามสิบอ่ะลองคิดเล่นๆว่าคนที่ขายชาบูระดับสามสิบอยู่ในระดับสองของจีนน่ะมันต้องคิดยังไงอ่ะลองคิดเล่นๆนะ business model ไหนต้องงัดมาถ้าคุณจะเปิดตำราแบบ สี่ พี แบบการตลาดยุคดั้งเดิมคุณไม่ทางชนะหรอก
แล้วชาบูมันก็ดูแล้วมันไม่น่าจะมีอะไรแปลกใหม่
เออถูกไหม
เออเออเออ
สิ่งที่ทำคือทำ TikTok อ่ะพอทำปุ๊บเนี่ยร้านเขาจะมีโลโก้บางอย่างมี signature บางอย่างแล้วเป็นเหมือนละครละครสั้นสร้างสรรค์เต็มที่มากๆแล้วใช้แค่ TikTok เนี่ยครับพี่
อืม
สร้างแบรนด์ร้านชาบู จนคนเนี่ยไอ้จำไอคอนตรงนี้ได้ที่ร้านชาบูเขาก็มากิน พอมากินไม่พอฮะคนอยากไปเปิดสาขาก็ซื้อแฟรนไชส์
อ่า
จนทำให้เขามีแฟรนไชส์เต็มทั่วจีนเลยครับแล้วก็แบบว่าคนจะเปิดแฟรนไชส์กับเขาถามว่าวันนี้เนี่ยคุณมีแฟรนไชส์ชาบูให้เลือกมากมายมันคือเอายี่ห้อเนี้ย
อืม อืม
ก็มันมันโฉบเฉี่ยวมันโดดเด่นมันมีความตลกความสร้างสรรค์อยู่ในนั้นมันมีกลิ่นอายของแบรนด์ออกมาจากจากตัวตน
อืม
แปลว่าความครีเอทีฟคือเงินนะครับถ้าคุณสังเกตดูแต่ว่าสิ่งมากกว่านั้นก็คือว่าความครีเอทีฟทำให้คนเนี่ยจดจำและหลงใหลได้มากกว่าดังนั้นนะครับวันนี้ของคุณไม่มีเลยนะแต่ช่องทางออนไลน์หรือว่าช่องทางใช้ในการเข้าถึงผู้คน
อืม
exposure คุณมีสูงมาก leverage คุณสูงมากขอให้คุณ เติมสารตั้งต้นเนี่ยความครีเอทีฟลงไปมันจะแพร่เร็วมากมันทำให้คุณได้มูลค่าตลาดที่สูงมากๆเลยที่แบบคุณคิดไม่ถึงแต่ผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่สังเกตดูครับใครรวยยุคนี้มันมาจากเรื่องของครีเอทีฟเลยนะ
จริงใช่
ไม่มีแบบทื่อๆนะแบบคนดั้งเดิมมาตอกเสาเข็มทำอสังหาไม่มีนะมันต้องแบบเปี้ยงแล้ววุบเดียวคืนเดียวรวยดัง
อ่า ต้องมีไอเดียอืม
ใช่อันนี้ความครีเอทีฟเป็น asset ในโลกอนาคตครับ
ทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วฮะถามคุณคิมหน่อยว่าสำหรับคนที่เขาเนี่ยอยากจะลงทุนหรือว่าเขายังรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่อย่างเงี้ยเรามีคำแนะนำอะไรให้กับเขาบ้างฮะ
ผมอยากจะบอกว่าในยุคใหม่เนี่ยครับสิ่งที่มีค่าไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่ไม่ใช่พวก asset ที่เราเห็นนะรถที่รถลานะแต่มันคือ story
อืม
อันนี้คนคนหนึ่งที่ผมเนี่ยเคยเคยโดนไปสามสิบล้านทำคอนโดที่พัทยาเงี้ย
อ่า
ผมเล่ารู้กี่ครั้งเลยเนี่ยผมรู้ว่าไอ้เรื่องนี้ผมได้เงินคืนราคาคอนโดแล้วเนี่ย
<laughs>
แค่นี้เรื่องราวเอง
ฮะ
ถามถึงว่าเนี่ยรู้ตีความออกหรือเปล่าว่าเรื่องราวของคุณมีค่าเท่าไหร่
อืม
คุณเอาป้ายราคาไปแปะถูกไหมความสัมพันธ์กับคนรอบข้างคุณมีค่าเท่าไหร่ ถูกไหมฮะความสัมพันธ์กับลูกครอบครัวคุณมีค่าเท่าไหร่ลองผมไม่บอกว่าแต่ต้นคลิปผมว่าให้ภรรยาผมสุดยอดว่า
อืม
ตับผมอะภรรยาผมอะราคาแพงมากนะ รู้ว่า
<laughs> อ่า
ผมให้ภรรยาระดับหนึ่งเห็นไหมฮะเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าผมมีภรรยากลับคืนมาทุกอย่างจะกลับคืนมาเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละครับถ้าทิ้งสุดท้ายคือว่าคุณประเมินความเสี่ยงได้ถูกต้องหรือเปล่าคุณแปะป้ายราคากับทุกสิ่งในชีวิตคุณได้ถูกต้องหรือไม่ถ้าคุณประเมินความเสี่ยงเป็นแปะป้ายราคาเป็นคุณจะเลือกทุกวิธีคุณเดินอย่างถูกต้องยิ่งเราเลือกแม่นขึ้นเท่าไหร่เลือกถูกเท่าไหร่ชีวิตเราดีขึ้นมากเท่านั้นครับผม
ชีวิตมันคือทางเลือกเนาะเลือกที่จะทำเลือกที่จะไม่ทำแล้วก็ผมชอบมากที่เมื่อกี้บอกว่าสำคัญกว่าการลงทุนคือการประเมินความเสี่ยงด้วย
อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคครับแล้วก็ทั้งหมดนี้นะฮะคือรายการ Talk x10 นะครับรายการที่เพียงแค่คุณได้ดูและฟังนะคุณก็จะได้พลังคูณสิบนะครับแล้วก็แขกรับเชิญของเราในวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะฮะคุณคิมจาก Kim Property Live นะครับผมและขอบคุณสถานที่นะครับ
เชิญครับ
True Space อโศกด้วยนะครับที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำของเราในวันนี้นะครับสำหรับแขกรับเชิญใน อี พี หน้าจะเป็นใครนะครับติดตามกันได้ใน Talk x10 ในทุกๆช่องทางของ Creative Talk นะครับ